มาจ้า วันนี้ตำซั่วปูดองนะจ้า ตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง อีกซื่อก็ตำป่าเนาะพี่น้องเนาะ ตำป่า ตำป่า หรือตำซั่วนะจ๊ะ ตำพริกก่อนพี่น้อง มาเด้อเฮาบัดนี้ ซกเล็กเฮา ตำป่าแซ่บๆ หน่อไม้ขั่วพี่น้อง ปูดองมันๆ เห็นบ่ ปูดองมันๆ นะจ๊ะ มีหัวหอยใส่ หัวหอย ขนมจีน ชีหอม มะเขือเทศ ผงนัว น้ำปลา ปลาร้า ปลาร้าต้มเองพี่น้อง เปิดขวดใหม่ หมดแล้วขวดหนึ่ง ขวดนี้เหลือนิดเดียว เปิดขวดใหม่เนาะ มาแซ่บด้วยกันนะจ๊ะ ตำป่าพี่น้อง หรือตำซั่วนะจ๊ะ ตำซั่ว ขนมจีนปูดองหัวหอย ยั่วเครื่องก่อนพี่น้อง ใส่มะเขือเทศเข้าไปนะจ๊ะ ใส่มะเขือเทศ มะนงมะนาวใส่เข้าไป ผงนัว น้ำปลาร้า อันนี้ผักกาดดองพี่น้อง ใส่ผักกาดดองนำจักหน่อย ใส่ผักกาดดองด้วยนะจ๊ะ จะได้อร่อย ใส่ผักกาดดอง ใส่หน่อไม้ ใส่เส้นขนมจีนเข้าไป ใส่หน่อไม้ ใส่ปูดองเข้าไป ตำป่าปูดองบักหลายเลยพี่น้อง ปูดองมันๆ ใส่ปูดองแล้วก็ยั่ว โอ้ย ว่าสิครกน้อย ครกบักใหญ่ได้อบัดนี้ <laughs> ครกเบ้อเร่อเลยนะจ๊ะ ยั่ว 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 เต็มครกเลยพี่น้อง ผักชีหอมเข้าไป มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บกันเนาะ มาจ้า เสร็จเรียบร้อย มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ ว่าสิจานน้อยๆ จานบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ จานเบ้อเร่อเลยนะจ๊ะ มาแซ่บกันพี่น้อง ปูมันมัน ตำป่าหรือตำซั่วปูดองหัวหอยนะจ๊ะ มาแซ่บกันพี่น้อง มึงดูปู ปูมันมันนะจ๊ะ นะจ๊ะ อร่อย อร่อยด้วยกันจ้า มาแซ่บด้วยกันจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บนำกัน โรยหัวหอยจักหน่อยบาดทีนี้ หัวหอยมีเสริมกินกับ <laughs> มาอร่อยด้วยกันนะจ้า มาแซ่บมาอร่อยด้วยกันจ้า ตำป่า ตำป่า ตำซั่วเนาะพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า คึดฮอดซุคนเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นผักเสริมบักหลาย